ไหว้พระอิฐพระปูนมันดีจริงหรือ และไหว้ได้ไหม
ไม่รู้จะเชื่อใครดี มีคนบอกว่าทำไมไม่ไหว้พระพุทธเจ้า ทำไมไปไหว้พระอิฐพระปูน บางท่านบอกว่าไหว้ได้ไม่เป็นไร สรุปอันไหนถูกต้องคะ ตอบ เรื่องนี้เหมือนเป็นประเด็นขึ้นมาหลายครั้งนะ แต่หากมาลงรายละเอียดกันแล้ว มันต้องดูเจตนาหรือทาง คนสมัยก่อนเรียกกันว่ากุศโลบาย คือการดึงให้จิตนั้นไปทางไหน เอางี้คำตอบวันนี้จะขอยกตัวอย่างสักสองสามอย่างนะ อย่างแรกพวกเราทุกวันนี้เป็นคนประเทศไหน หลายคนคงตอบว่าประเทศไทยใช่ไหม ถามหน่อยพวกเราทำไมเคารพผ้าสีสามสี หรือที่เราเรียกกันว่าธงชาติไทย มีสีสามสี หากมีคนมาว่าพวกเราว่าทำไมไม่ไปไหว้ชาติไทยไปเลย มาเคารพธงผ้าเขียนสามสีทำไม พวกเราจะตอบว่ายังไง พวกเราที่ยืนหน้าเสาธงร้องเพลงชาติมาแต่รุ่นสมัยเด็กจนโต ก็เคารพธงชาติกัน พวกเราเคารพอะไรถามหน่อย พวกเราไม่ได้เคารพผ้าสีสามสี แต่มันคือสัญลักษณ์ของความเป็นชาติไทยใช่ไหม เวลาธงชาติไทยมีสีสามสีแบบนี้ปรากฏที่ไหน พวกเรารู้เลยว่านี่คือประเทศไทย เอางี้ ขอยกตัวอย่างทหารกล้าคือจ่าเริง ขอยกเขามาพูด ธงที่จ่าเริงที่เสียสละเขาเอาธงชาติไทยไปด้วย และตอนเขาเสียสละชีวิต ร่างเขาก็นอนทับธงชาติไทย เวลานี้ธงชาตินั้นยกขึ้นเสาธงชาติโบกสะบัด ขอถามพวกเราหน่อย การที่เหล่าทหารหรือคนไทยเห็นธงแล้วเคารพ พวกเราเคารพธงเป็นผ้าสีหรือ นี่คือความเสียสละผ้าสามสีที่ฉีกขาด แต่ยังขึ้นบนยอดเสา พวกเราไหว้ผ้าเก่าๆ หรือมันเป็นสัญลักษณ์ของความกล้า เหตุการณ์ของประเทศชาติ พวกเราได้คำตอบกันไหม ยกตัวอย่างอีกเรื่อง เวลาญาติพวกเราเสียไปแล้ว มีรูปใส่กรอบไว้ แล้วพวกเรากราบรูปนั้นที่มีแต่ภาพติดกระดาษสีขาว พวกเรากราบกระดาษหรือพวกเราใช้เป็นเชิงสัญลักษณ์แทนญาติผู้ล่วงลับ เพื่อนึกถึงพระคุณของพวกเขาเหล่านั้น เช่นกัน วกมาเรื่องพระพุทธรูป พระอิฐพระปูน ที่พวกเรากราบไหว้กัน พวกเรากราบเพราะแค่เห็นเป็นปูน เป็นดินทราย หรือเป็นสิ่งให้ระลึกถึงพระพุทธเจ้า ระลึกถึงพระธรรมคำสอน ระลึกถึงพระสงฆ์สาวกของพระพุทธเจ้ากันแน่ พวกเราคงได้คำตอบกันแล้วนะ ว่าที่พวกเราไหว้คือไหว้อิฐหินดินทราย หรือไหว้ที่สิ่งเหล่านี้เป็นตัวแทนองค์พระศาสดา ที่มองแล้วบางคนชื่นใจเหมือนเจอพระพุทธรูป เหมือนเจอพระพุทธเจ้า ใจที่ไหลไปทำให้เกิดบุญกุศลมากมาย อีกอย่างการมีพระพุทธรูปที่ไหน เหมือนมีการตั้งฐานพระพุทธศาสนาในแดนนั้นมาก่อน ดังนั้นอยู่ที่ใจพวกเราแหละ ว่าไหว้พระอิฐพระปูนตามเขาว่ามา แล้วใจเราคิดแค่ว่านี่คือปูน หิน ดินทราย โลหะ หรือเห็นแล้วใจน้อมไปนึกถึงพระพุทธเจ้า เรากราบรูปบิดามารดา ญาติผู้ใหญ่ เรากราบกระดาษหรือ มันคือสิ่งที่ทำให้นึกถึงท่านที่จากไปด้วยความเคารพ และมีความกตัญญูตราบใช้ร่างกายพ่อแม่ก็ไม่เอามาทำชั่ว หรือเห็นธงชาติไทยไม่ยอมยืนตรง เคารพธงชาติ เพราะมันแค่ผ้าสามสีเอามาย้อมสีหรือ จะเคารพเพราะนี่คือสัญลักษณ์ของความเป็นไทย ที่พวกเราอาจไม่พอใจ ถ้าเขาเอาธงชาติไทยมีสามสีมาเหยียบเล่น หรือพวกเราจะมองเป็นแค่ผ้าสามสี การไหว้พระพุทธรูปก็เช่นกัน คงได้คำตอบกันแล้วนะ